สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 1 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายน 2567 นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ต้องบอกเลยว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เนี่ย มันจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่าง เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีกว่านะคะ แม่หมอมองว่าคุณเนี่ยเหมือนแบบน่าจะทำงานไม่มีความสุขมานานแล้วแหละ หรือมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ บางท่านกำลังมีความคิดว่าอยากที่จะย้ายหรือว่าลาออกจากงานนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่ท้ายที่สุดแล้วในเดือนเมษายนเนี่ย เหมือนคุณจะตัดสินใจได้อะนะคะ หรือไม่ก็ปลายๆมีนานะว่าแบบคุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะ move on ไปข้างหน้านะคะ เพราะว่ามันขึ้น Eight of Cups ขึ้นนะคะ มันจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือการทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังเพื่อไปสู่อนาคตที่มันสวยงามนะคะ เอาจริงๆตัวคุณก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าอนาคตเนี่ยมันจะสวยงามหรือเปล่านะคะ แต่คุณรู้แค่ว่าอยู่ไปตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นน่ะ คุณขอไปตายเอาดาบหน้าละกันนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้หวั่นด้วยว่าแบบข้างหน้าเนี่ยมันจะยากลำบากมากสักแค่ไหนนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าแค่เนี้ยคุณก็เจออะไรมาหนักแล้วนะคะ คือคุณน่ะไม่พอใจกับงานที่คุณทำอยู่อะค่ะ มันอาจจะมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเบื่อในงานแล้วก็เบื่อในเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะแล้วเรื่องการเงินเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายมากนะคะ แต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่าเดิมนะคะ แต่คนกองนี้แม่หมอจะบอกว่าไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล เพราะคุณได้ทั้ง The Sun แล้วก็ The Star นะคะ และ The Sun น่ะได้ขึ้นมาใบแรกเลย ซึ่ง The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ บ่งบอกว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มันจะมีแสงสว่างแห่งชีวิตเข้ามานะคะ มีข่าวดีเรื่องการงานแน่นอนนะคะ ถ้าคุณออกจากงานเดิมแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่เนี่ย คุณจะได้งานใหม่แล้วก็ได้งานที่ค่อนข้างเร็วด้วยนะคะ และมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ที่ถูกใจด้วยนะคะ ใครที่ทำงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจจะประสบความสำเร็จและก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 บอกเลยว่าในเรื่องของการงานโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็คุณจะมีชื่อเสียงในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้มี connection เพิ่มด้วยนะคะ หากมีเกณฑ์ได้ไปพวกงานสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย ให้คุณเข้าร่วมนะคะ เพราะการที่คุณได้ connection เพิ่มเนี่ย มันจะเป็นการเติบโตทางด้านการงาน แล้วก็ทางด้านการเงินได้ดีมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าคนกองที่1เนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหนอ่ะก็คือโดดเด่นหมดเลยนะคะ คือสปอตไลท์เนี่ยฉายมาที่คุณเลยนะคะ แต่จะบอกว่ากว่าที่คนกองที่1จะได้อะไรมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย คนกองนี้จะต้องพยายามอย่างหนักนะคะ เพื่อคว้าความสำเร็จมาให้ได้นะคะ มันมีเรื่องของการต่อสู้ขึ้นด้วยนะคะ และก็บอกเลยว่า การพยายามอย่างหนักของคุณเนี่ยมันไม่สูญเปล่าแน่นอนนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จแน่นอน มีโชคเรื่องงานเกิดขึ้นนะคะ แต่ต้องทุ่มเทให้มากนะคะ จึงจะประสบความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะนะคะ ที่มาจากการทุ่มเทหรือพยายามมาโดยตลอดของคุณด้วยนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น มีความหวังเกิดขึ้น เป็นความหวังใหม่ๆนะคะ และบ่งบอกว่างานที่คุณจะได้ทำค่ะ จะเป็นงานที่ชิลมากขึ้น สบายมากขึ้นนะคะ มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะคะ เหมือนมันเป็นงานที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณมากขึ้นนะคะ ช่วงเดือนเมษาค่ะ มันจะเป็นช่วงที่มีการวางแผนโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ มันอยู่ในช่วงของการวางแผน แต่คุณวางแผนมาแล้วแหละ ถ้าเกิดว่า สถานการณ์มันคลี่คลายหรือว่าพักผ่อนแล้วเนี่ย คุณจะกลับมาเคลียร์โปรเจกต์เนี้ย แล้วก็สู้กับโปรเจกต์เนี้ยค่ะ ทำให้มันประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณไม่หยุดที่จะลงมือทำนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเอาจริงๆคล่องตัวมาก ขึ้น The Sun ขึ้นมาเนี่ย ใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ เรื่องเงินไม่คล่องตัวนะคะ บอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินค่อนข้างมาก งานประสบความสำเร็จยังไงเงินก็ประสบความสำเร็จเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ แต่คนกองนี้มันเป็นลักษณะที่ว่ายิ่งทำมากยิ่งได้มาก นั่นหมายถึงว่าคุณเองต้องขยันด้วย ถ้าคุณไม่ขยันเนี่ยคุณไม่มีวันที่จะได้เงินมานะคะ คนกองนี้ต้องใช้การอดทน ต้องใช้การพยายามนะคะ ต้องใช้ความมุมานะอุตสาหะมากพอสมควร คุณถึงจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ และมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจาก connection ด้วยนะคะ คือคนกองนี้มันจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ แล้วจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเลย ถ้าคุณขยันนะคะ บอกเลยว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีจริงๆสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ A Time for Healing เวลาสำหรับการรักษา ไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นว่าอดีตก็คืออดีต และอนาคตที่กำลังสดใสกวักมือเรียกคุณอยู่ อย่างไรก็ตามก่อนที่คุณจะก้าวไปอีกขั้น คุณต้องตรวจสอบความรู้สึกของคุณให้แน่ใจเสียก่อนว่าดีขึ้นแล้วหรือยังไพ่ใบนี้บอกว่าคุณยังต้องการเวลาอีกเล็กน้อยเพื่อปลอบประโลมทั้งตัวคุณและคนรอบข้าง ไพ่ Oracle ใบที่2 Embrace โอบกอด พระพิฆเนศให้กำลังใจคุณ จงเลี้ยงดูตัวเองและผู้อื่น เน้นสร้างชีวิตที่สมดุลให้กับตัวเอง จงจำไว้ว่าคุณสามารถบรรลุผลสำเร็จได้มากขึ้นเมื่อคุณสงบสติอารมณ์ การกอดเป็นสัญลักษณ์ของการปลอบโยน สนับสนุนหรือเพื่อปลอบใจมีการแลกเปลี่ยนพลังงานเกิดขึ้นเมื่อคุณให้และรับไปพร้อมๆกัน ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Compromise การประนีประนอม เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่มีความสุขสำหรับสถานการณ์นี้ คุณต้องประนีประนอม เปิดกว้างสำหรับความร่วมมือที่จะช่วยให้คุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการ ในขณะเดียวกัน คุณเองก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นในการเติมเต็มความปรารถนาของพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ A blessing on a homecoming นะคะพรในการกลับบ้านนะคะ คนกองนี้เนี่ยอาจจะเจออะไรมาค่อนข้างหนักนะคะ ดังนั้นแล้วหากรู้สึกว่าเหมือนตัวเองไม่มีพลัง เหมือนตัวเองไม่มีแรงที่จะก้าวต่อนะคะ ให้คุณหันหลังกลับไปมองคนที่อยู่ที่บ้านนะคะ หรือกลับไปบ้านเพื่อชาร์จพลังงานให้กับตัวเองนะคะ การกลับไปที่บ้านเนี่ยมันเป็นการชาร์จพลังงานที่ดีมากๆ เพราะเราจะได้กลับไปในเส้นทางที่มันคุ้นชิน เป็นเส้นทางที่เราเติบโตมาตั้งแต่เด็กนะคะ ได้ไปเจอคนที่เรารัก ไปเจอสัตว์เลี้ยงที่เรารักนะคะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้คุณเนี่ยฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาจิตใจได้ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่1ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายน 2567 นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2นะคะ บอกเลยว่าคนกองนี้เจออะไรมาค่อนข้างหนักนะคะ ขึ้นใบแรกเลยคือ Seven of Swords นะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเจอลักษณะของคนเห็นแก่ตัวนะคะ อาจจะเป็นคนรอบๆตัวหรือว่าเพื่อนร่วมงานของคุณเองนะคะ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยเหมือนต้องรับภาระอยู่คนเดียวนะคะ เหมือนเป็น the แบกของทีมอะค่ะ คือต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่งมันอาจจะทำไม่ทัน แล้วพอคุณแบกงานหลายๆอย่างไว้กับตัวเองแน่นอนว่ามันเหนื่อยมากๆนะคะ เหนื่อยกายยังไม่พอยังต้องมาเหนื่อยใจอีกนะคะ มันเป็นลักษณะที่ว่ามัน toxic มากๆสำหรับตัวคุณนะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยเหมือนต้องอาศัยปฏิภาณไหวพริบของตัวเองอย่างเดียวเลยนะคะ คือคุณต้องบริหารจัดการให้ดีอ่ะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็บรรลุเป้าหมายตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็คือบางท่านเนี่ยโดนเอาเปรียบแบบหนักหน่วงเลยนะ บางท่านเนี่ยร้ายแรงที่สุดก็คืออาจจะโดนลักษณะเหมือนการโดนเลื่อยขาเก้าอี้เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ ระมัดระวังเรื่องการโดนหลอกโดนโกงไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่คนกองที่2อ่ะเป็นนักสู้นะคือคุณเจอมาเท่าไหร่คุณก็สู้กลับเท่านั้นน่ะ คนกองนี้เป็นคนสู้ชีวิตนะ แต่ว่าก็โดนชีวิตสู้กลับ แต่คนกองนี้ก็ไม่เคยท้อแล้วก็ไม่เคยถอดใจด้วยนะคะ คุณคือนักสู้ตัวยงเลยนะคะ คนกองที่2เนี่ย ถ้ามีเป้าหมายอะไรแล้วเนี่ย จะทำให้สำเร็จให้ได้นะคะ แล้วแม่หมอก็มองว่าตัวคุณเนี่ย เดือนเมษายนเนี่ย จะเป็นเดือนที่ต้องมีการต่อสู้นะคะเพื่อคว้าความสำเร็จมาครอบครองให้ได้นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะคุณเป็นคนสู้อยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่เพียรพยายามอย่างหนักนะคะ มีความมุ่งมั่นอุตสาหะนะคะ ดังนั้นเนี่ย องค์ประกอบเหล่านี้มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะ แม้จะต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงเหมือนกันนะคะ แต่ขอแค่คุณอะโฟกัสกับเป้าหมาย แล้วก็ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำมันอย่างสม่ำเสมอนะคะ รับรองว่าความสำเร็จมันไม่หนีหายคุณไปไหนแน่นอนนะคะ เราขึ้น Ten of Swords ขึ้นนะคะ บ่งบอกว่าอะไรที่คุณต้องเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคหรือว่าคนที่มันไม่ดีนะคะ เรื่อง toxic ในที่ทำงานหรือว่าที่ใกล้ตัวของคุณนะคะ มันจะจบสิ้นลงแล้วกับเรื่องเลวร้ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ปัญหาทุกอย่างมันจะพบทางออกแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะ reset ใหม่อีกครั้งนะคะ ได้เวลา move on ไปข้างหน้าแล้วนะคะ อะไรที่มันไม่ดีปล่อยมันค่ะ ปล่อยมันไว้กับเดือนที่แล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นใหม่ที่เดือนถัดไปนะคะ แล้วคุณจะพบว่าแสงสว่างเนี่ยมันอยู่ที่ปลายอุโมงค์จริงๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีทางออกเสมอนะคะ ขอแค่ตั้งสตินะคะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวคุณจะพบทางออกนั้นเองนะคะ คนที่ทำไม่ดีนะคะ เขาจะได้รับผลของการกระทำนั้นนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าคนที่ทำไม่ดีกับคุณเนี่ย เขาจะไม่ได้รับกรรมค่ะ ไม่ใช่นะคะ เขาจะต้องได้รับกรรมกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณทำกรรมไว้กับคนอื่น คุณก็ต้องได้รับกรรมของคุณเช่นเดียวกันนะคะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ แล้วคุณได้ The Star นะคะ ซึ่งผมว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น มีความหวังใหม่เกิดขึ้นนะคะ มันแสดงให้เห็นว่ามรสุมต่างๆเนี่ยได้ถูกพัดพาไปแล้วนะคะ เดือนเมษายนเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2จริงๆนะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยคุณจะชิลมากขึ้นสบายมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ต้องรู้สึกว่าเป็น The Bag มานานนะคะ ในเดือนเมษายนเนี่ยคุณจะรู้สึกชิลมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้รีแลกซ์มากขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ หรือไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ที่ไหนก็ได้ที่มันสงบนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็กำลังกาย พร้อมที่จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางท่านนะคะมีเกณฑ์ในการวางแผนโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ มันยังอยู่ในช่วงของการวางแผนอยู่นะ เพราะว่าคุณอาจจะทดแทนในช่วงเวลาที่คุณทำงานหนักไปนั่นเองนะคะ แล้วปิดท้ายด้วย The Emperor นะคะ บ่งบอกว่าคนกองนี้เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะ คุณจะมีอำนาจมีบารมีนะคะ ในตัวเองนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณจะมีชื่อเสียงนะคะ จะได้รับการยอมรับในเรื่องของการงานนะคะ คนกองนี้เป็นคนทำงานเก่ง จึงไม่แปลกว่าทำไมคุณถึงได้รับการยอมรับนะคะ ผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถและให้การสนับสนุนนะคะ งานของคุณจะก้าวหน้ามากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ใครที่ทำงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงมากเลยนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจนะคะ บอกเลยว่าคุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตนะคะ คนกองนี้เป็นลักษณะที่ว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ บอกเลยว่า ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะมาลายหายสิ้นไปแล้วนะ ใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนเมษายนนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะได้รีเซ็ตในเรื่องของการเงินใหม่นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน ใครที่ทำธุรกิจหรือว่าทำงานเสริมนะคะ คุณจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ แต่คนกองนี้จะอยู่เฉยๆไม่ได้นะ คุณต้องมีการเพียรพยายามอย่างหนัก คุณถึงจะได้เงินมานะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเดือนปรับขึ้นด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากต่างประเทศเช่นเดียวกัน ใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยจะได้เงินดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์ที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือทำงานบริษัทข้ามชาตินะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากต่างประเทศสูงมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ It's time to take action ได้เวลาดำเนินการ ไฟในตัวจุดติดแล้วมีการเริ่มต้นใหม่ที่ยอดเยี่ยม คุณมาถูกทางแล้ว การได้ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณที่ดีอย่างยิ่ง หากมีสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิต และคำตอบคือใช่ แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะยังอีกยาวไกล แต่นี่คือเส้นทางของคุณ ดังนั้นจงมุ่งมั่นและฝ่าฟันมันไปให้ได้ ไพ่ Oracle ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีจริงๆนะคะ การที่คุณได้เนี่ยแปลว่าคุณโชคดีมากนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Courage ความกล้าหาญ เมื่อคุณมีความกล้าที่จะซื่อสัตย์ต่อตัวเอง คุณจะเริ่มรู้สึกมีพลังที่จะกระทำและใช้ชีวิตในแบบที่จริงใจต่อจิตวิญญาณของคุณเอง โดยไม่มีภาพลวงตาใดๆ ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าคุณ move on จากอดีตได้ คุณจะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่รอคุณอยู่ข้างหน้าแน่นอนนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Compromise การประนีประนอม เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่มีความสุขสำหรับสถานการณ์นี้ คุณจะต้องประนีประนอม เปิดกว้างสำหรับความร่วมมือที่จะช่วยให้คุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการ ในขณะเดียวกัน คุณเองก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นในการเติมเต็มความปรารถนาของพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ Blessing on a friendship นะ พรแห่งมิตรภาพนะ สอดคล้องกับไพ่ใบแรกเลยคือไพ่ Seven of Swords นะ ใครที่เจอเพื่อนร่วมงานที่แย่ หรือเจอคนรอบตัวที่ toxic มากๆนะคะ เดือนเมษายนนะคะ คุณจะได้พบกับกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณนะคะ เป็นคนที่หวังดีกับตัวคุณจริงๆ จะเจอเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจคุณจริงๆ และดีต่อตัวคุณจริงๆนะคะ และถ้าเขาดีกับคุณ คุณเองก็ต้องดีกับเขาเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่2ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นเราอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายน 2567 นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3นะ เอาจริงๆพลังงานโดยรวมอ่ะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ในเดือนเมษายนเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณเองก็ยังต้องเหนื่อยอยู่นะคะ คือมันจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาในระหว่างทางที่คุณเดินนะ แต่เอาจริงๆมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์เลยนะคะ มันไม่ได้มีเดือนไหนที่มัน perfect นะคะ คือมันจะต้องมีบ้างแหละที่มันต้องมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามานะ แต่คนกองนี้คุณได้ Strength ใบแรกเลย ซึ่งบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทน มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่ง มีความเด็ดเดี่ยว มีความกล้าหาญอยู่ในตัวคุณคนเดียว แม้บางท่านอาจจะเป็นคนตัวเล็ก แต่คุณสามารถจัดการปัญหาต่างๆ ด้วยปัญญาอันชาญฉลาดของคุณ เอาง่ายๆ ปัญหาทุกอย่างมันอยู่ในมือคุณแล้ว คุณจะขีดจะเขียนยังไงก็อยู่ที่ตัวคุณ แม้มันจะมีปัญหาต่างๆเข้ามาบ้าง ทำให้คุณไม่สามารถ control ตรงนั้นได้ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถผ่านมันไปด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่ง ดังนั้นคนกองนี้จงภูมิใจที่ตัวเองมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างครบครันและครบถ้วนขนาดนี้นะคะ ค่อนข้างทึ่งในคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ไม่ว่าคุณจะต้องเจอปัญหาที่มันหนักหน่วงสักแค่ไหน ขอให้คุณรับรู้ไว้ว่ายังไงคุณผ่านมันไปได้แน่นอน แล้วถ้าคุณผ่านปัญหาเดือนเมษาไปได้เนี่ย คุณสามารถเป็นคนที่เติบโตขึ้นได้อีกระดับหนึ่งเอาจริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาที่มันหนักหน่วงขนาดนั้นนะ มันจะเป็นปัญหาจุกจุกจิกจิกมากกว่านะ เป็นปัญหาแบบให้คุณรำคาญมากกว่า แต่มันไม่ได้เป็นปัญหาที่มันยิ่งใหญ่อะไรเบอร์นั้นนะคะ ในเรื่องของการงานแม่หมอมองว่าคนกองที่3น่าจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่าง เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะ หรืออาจจะเจอโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาให้คุณทำนะคะ เป็นงานที่ท้าทายมาก และเป็นงานที่ยากมาก ตัวคุณเองอาจจะไม่เคยทำมาก่อน หรืออาจจะเคยทำแล้วคุณก็พบว่ามันยาก แต่สุดท้ายแล้วตัวคุณจะผ่านไปได้ แล้วพอคุณสามารถผ่านโปรเจกต์นี้ไปได้อะคุณจะมีชื่อเสียงในสิ่งที่คุณทำลงไป เพราะมันเป็นสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง ด้วยความที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ เป็นงานใหญ่ แล้วคุณทำสำเร็จอะคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะคะ แล้วคุณจะทำได้จริงๆนะคะแล้วคุณได้ Page of Swords ขึ้นมา อย่างที่แม่หมอบอกว่าคุณจะเจอปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ ในเดือนเมษายนอาจจะต้องเจอปัญหาจุกจิกนะคะ จากคนรอบข้างนะหรือว่าเพื่อนร่วมงาน หรือว่าบริวารอาจจะทำงานไม่ได้ดั่งใจนะ หรือว่ามีคนมาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้นะคะ ถ้าเกิดว่าเจอกรณีแบบนี้ ให้คุณปล่อยผ่านแล้วก็ชั่งน้ำหนักดีๆ อย่าเขวไปตามคำพูดของใครง่ายๆนะคะ เพราะว่าคนพวกนี้เขาไม่หวังดีกับคุณหรอกค่ะ การที่เขามาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าเอาปัญหาต่างๆมาเล่าให้คุณฟังนะคะ ให้คุณปล่อยผ่านแล้วก็วางตัวเป็นกลางนะคะ ให้ได้มากที่สุดนะ ควบคุมอารมณ์ของคุณให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่าเดือนเมษายนนอกจากจะเป็นฤดูร้อนแล้วเนี่ย อารมณ์ของคุณก็ยังร้อนอีกด้วยนะคะ เพราะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ มีหลายอย่างที่คุณต้องจัดการดังนั้นต้อง balance อารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ บอกเลยว่าในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่เหนื่อยแล้วก็หนักมากๆนะคะ เพราะว่างานหนักงานเหนื่อยมากได้ Ten of Wands ขึ้นมานะคะ บางท่านอาจจะทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่มีเวลาพักผ่อน แต่คุณต้องทำมันต่อไป เพราะคนกองนี้มีโกลในชีวิตที่ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วความสำเร็จมันรอคุณอยู่ข้างหน้า คุณจำเป็นต้องทำงานหนักต่อไปนะคะ เพราะคนกองนี้เป็นคนที่มีเป้าหมายใหญ่กว่าคนทั่วไปนะคะ คุณต้องพยายามแล้วก็มุ่งมั่นทำให้มากๆนะคะ คุณจึงจะประสบความสำเร็จนะคะ คนกองนี้เป็นคนขยัน เป็นคนเอาจริงเอาจัง เป็นคนเด็ดขาดนะคะ ดังนั้นในเดือนเมษายนนะคะ มันจะมีเรื่องสำคัญที่มันต้องอาศัยการตัดสินใจที่เด็ดขาดของคุณเข้ามานะคะ แล้วคุณน่ะจะสามารถทำมันได้นะคะ ก็อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ มันจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามา แต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านไปได้ ไพ่ยืนยันมาขนาดนี้ไม่อยากให้คนกองที่3กังวลนะคะ คือมันอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ เพราะว่านี่เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวมนะคะ และปิดท้ายด้วย Nine of Pentacles นะคะ เป็นช่วงเวลาของการทุ่มเทให้กับงานนะคะ คุณจะมีการลงทุนเพื่ออนาคตนะ บางท่านอาจจะมีการซื้อประกันชีวิตนะคะ หรือว่ามีการลงในเรื่องของกองทุนนะคะ เพื่ออนาคตของคุณนะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้า ขอแค่คุณโฟกัสกับเป้าหมายแล้วทำในสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้ามีการติดต่อประสานงาน การติดต่อประสานงานจะราบรื่นมากๆนะคะ เอาจริงๆแม่หมอชอบพลังงานคนที่เลือกไพ่กองที่3มากๆ เพราะเป็นคนที่เก่งเด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง สตรองมากๆ สามารถตัดสินใจได้เด็ดขาดนะคะ ซึ่งเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจอะไรเนี่ย ธุรกิจของคุณแม้ว่าจะติดขัดปัญหาบ้าง แต่คุณจะสามารถผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วคุณจะได้รับการยอมรับด้วยนะคะเพราะในเดือนเมษายนเป็นเดือนที่คุณจะได้ฉายแสงนะคะ เป็นเดือนที่สปอตไลท์ตกมาที่คุณนะคะ ดังนั้นคุณต้องแสดงความสามารถให้กับผู้อื่นเห็นนะคะ รวมถึงพิสูจน์ตัวตนให้กับตัวเองได้เห็นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ บอกเลยว่าคนกองนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆ แต่ต้องเหนื่อยมากกว่าที่จะได้เงินมานะคะ แล้วคนกองนี้เอาจริงๆเป็นคนที่วางแผนการเงินดีอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีเงินใช้จ่ายสบายนะคะ แม้ว่าจะต้องติดขัดปัญหาบ้าง แต่อย่างที่บอกคนกองนี้เป็นคนที่วางแผนการเงินได้ค่อนข้างรัดกุมนะคะ เป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตของตัวเอง ทั้งในเรื่องของการงานและการเงินได้เป็นอย่างดี จึงไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของการเงินนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ What do you need to release ต้องปล่อยอะไรบ้าง เมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้มันเป็นสัญญาณว่าสถานการณ์ถึงจุดสูงสุดแล้ว จะดีขึ้นหรือแย่ลงอยู่ที่ตัวคุณกำหนด ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Priorities การจัดลำดับความสำคัญ ใช้เวลาของคุณให้คุ้มค่าที่สุด ทุกๆวันคือของขวัญ คุณมีทางเลือกในการใช้ประโยชน์สูงสุดจากการมีชีวิตอยู่ พระพิฆเนศสนับสนุนให้คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรอย่างแท้จริง และอะไรทำให้คุณมีความสุขที่สุด เวลาไม่ใช่สิ่งที่จะเก็บไว้ใช้ภายหลัง คุณต้องตัดสินใจเลือกว่าจะใช้เวลาอย่างไรให้มีค่าที่สุดในแต่ละวัน ไพ่ใบนี้คือตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่เลือกไพ่กองที่ 3 มากๆ ในเรื่องของการบริหารจัดการเวลานะคะ ซึ่งแม่หมอเชื่อว่าคนกองนี้สามารถทำได้แน่นอนนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 The situation will improve สถานการณ์จะดีขึ้น ทูตสวรรค์หรือเทวดาของคุณต้องการให้คุณรู้ว่าพวกเขารู้ดีว่าคุณต้องเผชิญกับปัญหาอะไรบ้าง แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้น อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะ แต่ความพยายามที่คุณทุ่มเทไปจะคุ้มค่าแน่นอน ขอให้คุณมุ่งมั่นและตั้งใจทำงานต่อไปเพื่อความสำเร็จในอนาคตนะคะ ไพ่ใบนี้ก็ตอบโจทย์อีกแล้วนะคะ ดังนั้นคนกองที่ 3 ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ว่าจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคมากมายสักแค่ไหน ขอให้คุณรู้ว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นตามที่ไพ่บอกนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ A blessing on your creativity นะคะ อวยพรให้มีความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าให้คุณมีการแตกยอดความคิดมากขึ้นนะ คนกองที่3เนี่ยชัดเจนมากๆว่าจะมีในเรื่องของการใช้ความคิดค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีบ้างที่หัวตื้อหัวตึ๊บนะคะ ดังนั้นไพ่จึงอวยพรให้คุณเนี่ยมีความคิดที่มันแตกแขนงมากขึ้นนะคะ มีแสงสว่างวาบเข้ามาในความคิดของคุณมากขึ้นนะคะ ดังนั้นในเดือนเมษายนคนกองที่ 3 คุณไม่อดตายแน่นอนนะคะ คุณไม่มีวันตายแน่นอนนะคะ คนกองนี้นะคะ ยังไงแล้วอ่ะ คุณน่ะคือดาวจรัสแสงนะคะ ดังนั้นคุณไม่มีวันดับแน่นอนนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ